สวัสดีครับพวกเราชาวนักประติดนะครับ นักประติดอิสระคิดนอกกรอบนะครับ ก็นำตัวมอเตอร์บัสเลสขนาด สามพัน วัตต์พร้อมกับ control นะครับ control สามพัน วัตต์นะครับ ตัวนี้ สามพัน วัตต์ถ้วนนะครับ สามพัน วัตต์ก็อยู่ที่ สี่แรงม้านะครับ เดี๋ยวเรามาลองต่อประกอบกันดูนะครับ เราจะมาประกอบกันนะครับ ก็คือตัวมอเตอร์บัสเลสกับตัว control นะครับ ตัวนี้นะครับ วันนี้เราจะมาประกอบกับตัวคันเร่งแบบต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคันเร่งเท้า คันเร่งมือ หรือคันเร่งแบบลูกบิดนะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ขนาดสี่แรงม้านะครับ ความเร็วรอบสูงนะครับ รอบจัดพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยนะครับ เราก็มาต่อตามขั้นตอนนะครับ ก็เอาตัวมอเตอร์นะครับ ตัวนี้มอเตอร์ขนาด ดูขนาดนะครับ น้ำหนักอยู่ประมาณ สิบสาม สิบสี่ กิโลกรัมนะครับ น้ำหนักสูง น้ำหนักเยอะมากนะครับ ตัวนี้ของใหม่นะครับ พันลวดใหม่นะครับ โครง โครงจะเป็นตัวเก่านะครับ ซึ่งเรานำมาพันใหม่แล้วก็โมใหม่นะครับ โมทำให้รอบจัดขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็น สามพัน วัตต์ สี่แรงม้า แล้วก็รอบสูงนะครับ ใช้ไฟ เจ็ดสิบสอง โวลต์นะครับ เจ็ดสิบสอง โวลต์ก็คือแบตเตอรี่ หก ลูกนะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์นะครับ เดี๋ยวเราเอาตัว control มาต่อ ต่อสาย ต้องวางแบบนี้นะครับ เพราะไม่งั้นมันจะกิกะ control การต่อสาย control การต่อสาย control นะครับ เราก็จะใช้ตัวสะพานไฟนะครับ terminal ตัวนี้นะครับ ในการต่อสายสีเหลือง สีเขียว แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ ต่อแบบนี้นะครับ เอาสีเหลืองมาต่อเลยนะครับ เหลือง เขียว น้ำเงินนะครับ เหลืองเขียวน้ำเงิน ต่อตรงสีตามสีนะครับเพราะว่าเขาจะได้ ทำงานตาม ตาม แบบที่ ได้คำนวณไว้ ทำไว้ เราทำงาน ตัวใหญ่ๆชิ้นใหญ่ๆนี่เราต้องใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ เพราะว่ามันหนัก แล้วมันก็ใหญ่ ถ้าเราทำ ใหญ่ๆแล้วผิดขั้นตอนนะครับมันก็จะ เสียหายเยอะนะครับเสียหายมากถ้าเรา ทำงานใหญ่แล้วผิดขั้นตอน งานเล็กๆผิดพลาดนิดหน่อยไม่เป็นไรผิดพลาดได้ เพราะว่ามันทำใหม่ได้แต่ถ้าเป็นตัวใหญ่ๆนี่ผิดพลาดทำใหม่ไม่ได้นะครับ อพอต่อสายเสร็จแล้วเราก็ ต่อตัวนี้เข้าไปด้วยนะครับ เอาตัวประกับตัวนี้ปิดไปเลยนะครับ เป็นตัวที่ ใช้ล็อกกันช็อต ล็อกกันช็อตนะครับเราก็ขันให้แน่นด้วยมือนะครับ เสร็จแล้วเราก็ต่อสาย Hall sensor นะครับ Hall sensor นี่จะเป็น ตัวจับสัญญาณจากท้ายมอเตอร์มาเข้า control นะครับแล้ว control ก็จะ สั่งด้วย คันเร่ง แล้วก็สายต่างๆนะครับเพื่อที่จะ ให้ตัว control ทำงานแล้วก็สั่งเปิดไฟ ปล่อยสัญญาณไฟไปที่สายสามเส้นนี้นะครับ ก็คือเป็นไฟ main หลักนะครับสีเหลืองสีเขียวสีน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวเราต่อกับตัวนี้เลยนะครับตัว คันเร่งลูกบิดนะครับใช้คันเร่งลูกบิดไปก่อนนะครับ แล้วก็ สายเส้นอื่นยังไม่ใช้เราจะมีสวิตช์กุญแจตัวนี้นะครับสายกุญแจ เดี๋ยวเราต่อแบตเตอรี่เลยนะครับ เราก็เอาแบตเตอรี่มาวางนะครับ ตัวแบตตัวนี้ กระแสจะสูง หน่อยหนึ่งนะครับเป็นไฟเจ็ดสิบ เจ็ดสิบสองโวลต์ ไฟอยู่ที่เจ็ดสิบสองโวลต์นะครับเจ็ดสิบสองโวลต์ตัวนี้เราเอาไฟห้าแอมป์มาลองนะครับ เราไฟบวกเข้านะครับ ไฟบวก ไฟลบ เดี๋ยวเราพัน พันเทปกัน ช็อตซะหน่อย อันตราย ถ้าเราไม่พันไว้นะครับเดี๋ยวเขา spark ขึ้นมานี่ ตัวใครตัวมันเลย นี่นะครับ เปิดสวิตช์ สายบวกนะครับ บวกตรงนะครับ บวกตรง เปิด นะครับ เขาก็จะ ปลอดภัย เราต้องต่อผ่านเบรกเกอร์เสมอนะครับ ต่อผ่านเบรกเกอร์ และเป็นไปได้นะครับ เบรกเกอร์ควรจะมี มิเตอร์วัดไฟวัดกระแสด้วยนะครับ วัดแอมป์วัดกระแสแบบนี้นะครับ วัดแอมป์วัดกระแสก็จะทำให้ เรารู้ค่าของ การกินไฟนะครับ ของมอเตอร์ รู้ค่าของวัตต์มอเตอร์นะครับ ก็จะมีแอมป์มีเบรกเกอร์ เบรกเกอร์ก็ต้องต่ออย่าให้ เกินกว่าที่มอเตอร์ใช้งานนะครับ เช่นมอเตอร์ตัวนี้จะอยู่ประมาณ สี่สิบ แอมป์ ตัวนี้ใช้เบรกเกอร์ สี่สิบ แอมป์นะครับ ไม่เกิน สี่สิบห้า แอมป์นะครับ ก็ ควรจะเป็น สี่สิบ แอมป์หรือ สี่สิบห้า แอมป์นะครับ เพราะว่าถ้าเขาเขาเกิน สี่สิบ แอมป์ สี่สิบห้า แอมป์ก็จะทำให้ เบรกเกอร์ตัดนะครับ ตัดแป๊กลงมาเลยนะครับ ตัดแป๊กลงมาเลย overload นั่นเอง หรือสวิตช์ overload นะครับ คือป้องกันการโหลดของมอเตอร์นะครับ มอเตอร์เนี่ยเวลามันทำงานมันจะโหลด โหลดแล้วก็แอมป์ขึ้นกระแสขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราลองลองดูนะครับ เปิดสวิตช์นะครับ <coughs> สังเกตดูที่แอมมิเตอร์นะครับ เข็มตัวนี้นะครับ พอเราเร่ง เราเร่ง control ขึ้นนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้เห็นชัดๆ เข้าไปดูชัดๆเลย นะครับ นี่นะครับ เวลาเราเร่งนะครับ นี่คือการกินกระแสของเขานะครับ เพราะถ้าเราเร่งเกิน นะครับ ก็จะทำให้ มอเตอร์ทำงานหนัก หรือว่าถ้ามอเตอร์ทำงานหนักมากนะครับ ตัวแอมแอมมิเตอร์ตัวนี้ก็จะ เข็มก็จะตีขึ้นไปเยอะสูงนะครับ สามสิบ แอมป์ ตัวนี้ถ้าใช้ สี่สิบ แอมป์เราก็ควรจะใช้มิเตอร์ ห้าสิบ แอมป์นะครับ ในการ เปิด ในการใช้งานนะครับ เราจะได้เห็นว่าเขากินเกินนะครับ ถ้าเกินถึง ห้าสิบ แอมป์นี่คือมอเตอร์พร้อมที่จะไหม้ตลอดเวลานะครับสำหรับตัวนี้ ก็ตามนี้นะครับ ตอนนี้เรา test เดี๋ยวเราลองวัดความเร็วรอบดูนะครับว่าตัว สามพัน วัตต์ เจ็ดสิบสอง โวลต์ ตัวเนี้ย สี่แรงม้าจะได้ความเร็วรอบเท่าไหร่ เหมือนเดิมนะครับเราก็จะติดตัวสติกเกอร์สะท้อนแสงไว้ตรงนี้นะครับเพื่อจับสัญญาณเลเซอร์นะครับเพื่อ จะได้ สะท้อนแสงกลับมาวัดรอบของ มอเตอร์นะครับ นี่นะครับ เราก็ เร่งรอบเร่งไปเลย ตัวนี้จะเห็นว่าเขาวิ่งอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อย รอบนะครับ สี่พันหนึ่ง นะครับ สี่พันหนึ่งร้อย รอบ เวลาใช้งานจริงก็อยู่ประมาณ สี่พัน นะครับ อันนี้รอบเดินหน้านะครับ เวลาจะถอยหลังครับเราก็ต้องต่อสายเส้นนี้เข้าหากันนะครับ เราต่อด้วย ปลั๊กตัวนี้ตัวที่เป็นสีน้ำตาลดำนะครับต่อต่อเข้าหากันนะครับโดยการ เชื่อมปลั๊กไว้ให้เขาเจอให้เข้าหากันเราก็จะได้รอบถอยหลังนะครับนี่นะครับ ตัวนี้เดินหน้าจะหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับดูด้านหน้าตามเข็มนาฬิกาเวลาถอยหลังจะหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ สองพันหนึ่งร้อย รอบนะครับ ตัวนี้ สองพันหนึ่งร้อย รอบมอเตอร์ตัวใหญ่ๆนะครับเราจะทำให้หมุนตามนี้นะครับหรือว่าถ้าท่าน นำไปใช้งานนะครับถ้าไม่ได้บอกว่าให้เรากลับสายหรือให้เราทำให้เดินหน้าไปทางไหนนะครับจะทวนเข็มหรือ ตามเข็มนะครับก็ถ้าท่านต้องการกลับทางมอเตอร์นะครับก็ ให้ใช้วิธีต่อเพลาสเตอร์โซ่มาแล้วก็ย้อนมาออกอีกทางหนึ่งจะดีกว่านะครับ ถ้า ท่านไปกลับสายเองอะไรเองเดี๋ยวผัดผิดพลาด กล่องอาจจะพังนะครับ control อาจจะพังได้ นะครับ ตรงนี้ เพราะว่าที่ต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าการที่มอเตอร์หมุนขวานะครับ หมุนไปทางนู้นทวนเข็มนาฬิกา ตามเข็มนาฬิกานะครับ ถ้าเป็นเกลียวซ้าย ถ้าเป็นเกลียวหมุนขวาเขาก็จะถอยหลังหุ่นหลุดนะครับ ถ้าเป็นเกลียวซ้ายก็จะเข้าอย่างนี้ เรียกว่าเดินหน้า อยู่ด้านขวา อันนี้จะเหมาะสำหรับสเตอร์อยู่ขวานะครับ เพราะว่ารอบเดินหน้าจะอยู่ที่ สี่พันหนึ่ง รอบถอยหลังจะอยู่ที่ สองพันหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเอาไปไว้ซ้ายเดินหน้ามันจะ หมุนถอยหลัง ถอยหลังมันจะเดินหน้า เพราะฉะนั้นมันกลับกัน ถ้าท่านต้องการเอาไว้ซ้ายเอาไว้ขวานะครับ ต้องบอกให้เรากลับสายไปให้ให้ทีเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวเราเทสตัว คันเร่งที่เป็นคันเร่งมืออีกตัวหนึ่งนะครับ คันเร่งมือก็จะเป็นคันเร่งตัวนี้นะครับ คันเร่งมือ คันเร่งพวกนี้จะเป็นคันเร่งแม่เหล็กไฟฟ้า คันเร่งแม่เหล็กนะครับ จะเป็นสวิตช์แม่เหล็กอยู่ในนี้นะครับ เป็นพวก อี หนึ่งสี่สี่ หรือว่า Z ต่างๆนะครับ ก็อยู่ในนี้ เราเร่งเปิดสวิตช์แล้วก็เนี่ยเนี่ยครับ สังเกตว่าเป็นถ้าเป็นมอเตอร์สาวัตต์สูงๆนะครับ สองพันห้าร้อย ขึ้นไปนะครับ สามพัน สามพันห้าร้อย เหล่านี้นะครับ เขาจะ soft start นะครับ เวลาเร่ง นะครับ กันกระตุกเพราะว่าแรงเขาเยอะนะครับ กันกระชากเวลาถ้าใครเล่นไม่เป็นวางอยู่บนเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับ ถ้าเราบิดบิดเล่นอย่างนี้นะครับ หงายท้องนะครับ แต่เขาจะทำออกแบบมาไว้เป็น soft start คือ เร่งทันทีจะไม่ไม่กระตุกไม่กระชากนะครับ เร่งออกตัว มันจะต้องค่อยๆขึ้น ค่อยๆขึ้นนะครับ นี้ติดอยู่ที่ถอยหลัง นี้เดินหน้านะครับ เนี่ย <coughs> ออกตัวเป็นรถไฟฟ้านะครับ ท่านที่ต้องการรอบเร็วๆนะครับ อันนี้เราก็ต้องไปโมกล่องอีกทีหนึ่งเพื่อตัดปล่อยการตัดรอบนะครับ ไม่ให้ซอฟนะครับ ให้วิ่งเร็วไปเลย อันนั้นก็ ต้องสั่งอีกอย่างหนึ่งนะครับ <coughs> เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นคันเร่งเท้าอีกตัวหนึ่งนะครับ ให้ดูนะครับ คันเร่งเท้า นี่นะครับ คันเร่งเท้าก็สายเสียบจะเห็นว่าสายนี่จะเป็นมาตรฐานของกลุ่มนักประดิษฐ์นะครับ ก็คือ ปลั๊กเสียบเนี่ยอยู่ด้านนี้ หันปลั๊กเข้าหาตัวนะครับ ที่เสียบเข้าหาตัว หันปลั๊กที่เสียบเข้าหาตัวแล้วเราก็ดูรูด้านบนนี่นะครับ เป็นตัวที่เสียบปลั๊กนะครับ ปลั๊กเสียบเข้าไปนะครับ ด้านขวาจะเป็นบวกตรงกลางเป็นลบ ด้านซ้ายเป็นเซ็นเซอร์นะครับ เป็นสัญญาณ Input เข้าไปในกล่องนะครับ จะเป็นอย่างนี้ทุกตัวนะครับ ของกลุ่มนักประดิษฐ์ไม่ว่าจะเป็นคันเร่งจักรยานไฟฟ้า จักรยานมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า คันเร่งปั๊มน้ำปั๊มสูบน้ำหรือว่ามอเตอร์ต่างๆนะครับ ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮอ เป็นบัสเลดเป็น มอเตอร์บลัดบัตรธรรมดาแปลงถ่านนะครับ ก็จะเสียบกันได้นะครับ สายนี้จะเสียบกันได้หมดนะครับ ในกลุ่มนักประดิษฐ์นะครับ แต่ถ้าท่านซื้อไปเอาไปใส่แยกไปใส่ของจีนของอะไรต่างๆ ก็จะ สายต้องดูให้ดีนะครับ เพราะถ้าเสียบผิดมันจะพัง นะครับ เพราะขั้วสายเขาจะต่อไม่เหมือนกับเรานะครับ นี่นะครับ ที่ที่ออกแบบมาแบบนี้นะครับ เพราะว่าเราป้องกันการกระชาก ถ้าเกิดการกระชากรุนแรงนะครับ แอมนะครับไม่พอนะครับ เขาก็จะขึ้นสุด พอขึ้นสุดปุ๊บ การกินไฟจะกินไม่ทัน ไฟจะไม่พอจะไม่ทันนะครับ เพราะฉะนั้นท่านดูนี่นะครับ ดูตรงนี้นะครับ เราจะให้ดู ว่าการกินไฟเขาเนี่ยตรงเนี้ย ดูมิเตอร์ เวลาเรากดคันเร่งนะครับ มันจะตัดนะครับ จะตัดแบบนี้ เวลาเราเร่งสุด ยังไงก็ไม่กินไฟนะครับไม่กินมากกว่าเดิม นะครับเพราะว่า มันเป็นคันเร่งแบบ เรียกว่า soft start ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ มีแรงนะครับไม่ใช่ไม่มีแรงแต่ว่าคันเร่งจะไม่เร่งพรวดพลาด อันตรายด้วยนะครับทีนี้มาดูสายที่เหลืออีกเส้นหนึ่งนะครับที่เรายังไม่ได้พูดถึงนะครับ เดี๋ยว เปลี่ยนเป็น volume ก่อนนะครับเราจะได้ ต่อให้มอเตอร์หมุนตลอดเวลานะครับจะได้ไม่ต้องกดนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นตัว ตัวตัดกล่องนะครับเป็นตัวตัดตัดเบรก ต่อกับสายเบรกต่อกับเบรกเท้าเบรกมือนะครับเวลาเราบีบเบรกนะครับหรือเหยียบเบรกนะครับก็ต่อเส้นนี้ให้สวิตช์ต่อเส้นนี้นะครับพอต่อปุ๊บมอเตอร์จะหยุดหมุนเพราะว่ากล่องจะไม่จ่ายไฟไปนะครับพอเราคลายเบรก นะครับดูนะครับ คลายเบรกเขาก็จะ วิ่งเหมือนเดิมนะครับแต่เราเร่งไว้นะครับนี่ เราเร่งคันเร่งไว้สุด เวลาเราปล่อยมันจะค่อยๆวิ่งนะครับ จะไม่กระชากนะครับตรงนี้เราตัดเพื่อป้องกันอันตรายนะครับสำหรับท่านที่จะเอากล่องที่มันเป็น แบบ ปล่อยไฟไปทันทีทำงานหนักทันทีนะครับอันนั้นท่านต้องระวังนะครับกรณีเบรกไว้แล้วพอปล่อยเบรกปุ๊บจะหงายท้องเลยนะครับถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ แต่ถ้าอย่างนี้นะครับเรายังมีเวลานะครับ แล้วก็ตัวถอยหลังนะครับถอยหลังนี่เขาพอถอยเขาจะไม่ถอยทันทีนะครับเราต้องเบาคันเร่งก่อน แล้วเร่งใหม่นะครับ ถึงจะถอย แล้วเวลา กลับ เดินหน้านะครับก็จะไม่เดินหน้าทันทีนะครับเราต้องเบาคันเร่งแล้วเริ่มใหม่ อันนี้เป็นความปลอดภัยนะครับ เป็น safety ของตัวกล่องนะครับเพื่อป้องกันความผิดพลาดจากการใช้งานนะครับบางทีการใช้งานผิดพลาดจะทำอันตรายกับผู้ใช้ ตรงนี้เราก็ต้องระวังไว้นะครับ ก็เอามาต่อให้ท่านดูนะครับสำหรับมอเตอร์ขนาด สามพัน วัตต์ เจ็ดสิบสอง โวลต์ สี่พันหนึ่งร้อย รอบ สี่แรงม้า นะครับ พร้อมกล่องนะครับ ท่านก็สามารถที่จะสั่งซื้อสั่งทำได้นะครับ โดยเข้าไปดูที่หน้าเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ เอาไปใส่มอเตอร์ไซค์ใส่รถ โกคาร์ท อะไรต่างๆนะครับ ที่ใช้กำลังสี่แรงม้านะครับ ตัวนี้ถ้าเอาไปใช้กับรถพวก Honda Click อะไรเงี้ยที่เราถอดเครื่องหรือแปลงเครื่องออกนะครับ ก็วิ่งได้ความเร็วเท่ากันเลยนะครับ ตัวนี้สี่แรงม้าก็สามารถทำความเร็วรอบได้ ได้ถึงวิ่งได้เป็นร้อยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของช่างนะครับ ที่นำไปใช้งาน นะครับ ก็ตัวนี้รับประกันนะครับ รับประกันหนึ่งปีเต็มนะครับ ขดลวดไหม้เป็นบางขดนะครับ ถ้าไหม้ทุกขดแสดงว่าท่านใช้ ใช้งานหนัก อันนั้นเราไม่รับประกันนะครับ ถ้าใช้งานหนักสวิตช์ overload ต้องตัดนะครับ ถ้าสวิตช์ไม่ตัดแสดงว่าท่านใส่ อุปกรณ์ เอ่อ ใส่สวิตช์ใหญ่เกินไป แอมป์สูงเกินไปนะครับ สวิตช์ไม่ตัดมอเตอร์ก็ไหม้นะครับ กล่องพัง นะครับ ตัวกล่องก็เหมือนกันนะครับ กล่องนี้จะทนมาก ตัวมอเตอร์นี่ร้อนและลองแค่นี้ร้อนอุ่นๆ ตัวนี้เย็นเจี๊ยบเลยนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ การใช้งานนะครับ ก็จะอยู่ที่ สี่สิบ แอมป์ ห้าสิบ แอมป์เหมือนกัน สี่สิบ สี่สิบห้า แอมป์ ถ้าเราใช้ไฟเกิน overload มอเตอร์ overload นะครับ ตัว ถ้า overload แล้วสวิตช์ไม่ตัดนะครับ เบรกเกอร์ไม่ตัดกล่องก็มีอาจจะพังได้นะครับ และถ้าเราใส่สวิตช์ overload ไว้ให้พอดีพอดีนะครับ สี่สิบ สี่สิบห้า แอมป์ กล่องก็จะถ้ากล่องช็อตเองกล่องก็จะไม่พังมากนะครับ ตรงนี้เราก็รับประกัน แต่ถ้าเกิดกล่องมีรอยไหม้แล้วก็ไหม้อย่างรุนแรงไหม้ทั้งแผ่นอันนี้หมดประกันนะครับ เพราะว่า ในตัวเขาจะมีความต้านทานหรือความทนทานของกระแสนะครับ อยู่ได้ไม่เกิน สี่สิบห้า แอมป์ เพราะถ้าเกิน สี่สิบห้า แอมป์เป็นเวลา หนึ่งนาที นะครับ รับประกันได้เลยว่ากล่องพัง ไม่กล่องพังก็มอเตอร์ไหม้ นะครับ ก็ จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับท่านที่ต้องการนำไปใช้งานนะครับ แล้วก็ต้องการ เอาไปเพื่องานวิจัยของท่านนะครับ สั่งซื้อได้ที่ ร้านนักประติดเท่านั้นนะครับ เข้าไปดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างของวิดีโอนี้นะครับ เข้าร้านนักประติดไปดูเมนูที่ สิบสี่ นะครับ หรือเกี่ยวกับมอเตอร์บัสเลสโมนะครับ โมมอเตอร์บัสเลส ความเร็วรอบสูง นะครับ